7:43 สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปเราจะไปไหน
เออ ดอยสอยมาลัยค่ะ จังหวัดตาก
จังหวัดตาก ครับผมก็เดี๋ยวตั้งไอ้ GPS ไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ดอยสอยมาลัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ก็จะประมาณ 5 ชั่วโมง โอเค เดี๋ยว ไปกินข้าวกันก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ไป จุดตรวจด่านซ้ายอ่ะ
3 ขับต่อไป
อันนี้อยู่บิ๊กซีบ้านตากนะครับ เดี๋ยวลงไปหาเสบียงกัน ขับข้ามแม่น้ำปิง ว้าว กับข้าวน่ากินมาก อันนี้ข้าวเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น ภูกัน 25 กิโลเลี้ยวขวา แล้วก็ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เหยียบกับ เหยียบกับ เหยียบกับระ
เลี้ยวขวา จากนั้น จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ไงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ชื่อ
ดอยสอยมาลัยครับ ได้ขึ้นทางผมอยู่เลย แต่รบกวนลงทะเบียนให้ผมครับ
2566
65ครับ
ครับผมสำหรับจุดลงทะเบียนก็จะให้กรอกประวัติแล้วก็เดินทางมาพักกี่คนแล้วก็พักกี่คืน ส่วนค่าใช้จ่ายก็ไม่มีนะครับสำหรับทางก็จะมีระยะทางประมาณ10กว่ากิโลก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง50นาที ส่วนเรื่องผิวทางนะครับก็จะเป็นหินซะส่วนใหญ่รถผมก็ยางเดิมๆก็กลัวหินบาดอยู่เหมือนกันตอนแรกผมคิดว่ารถขับ2ก็มาได้นะครับ แต่พอขึ้นไปถึงยอดแล้ว โอ้โห ไม่แนะนำให้มาเลยครับ รถขับ2อ่ะ ก็ส่วนที่ผมขึ้นไปก็จะใช้ 4H ตลอดเลยนะครับ มีใช้4โลบ้างบางครั้ง
โอ้โห มันจะสวย แต่น่ากลัวมากข้างล่างคือแบบ <laughs> สูงมาก 25ไปได้สบาย
ถึงไอ้จุดที่ว่ากี่กิโลนะ5กิโลเหรอที่พี่เขาบอก จุดแรกนะครับ งดใช้โฟมและพลาสติก จุดสกัดอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย
ไม่มีใคร อยู่ตรงนี้
ดอยสอยมาลัยกับดอยสอยดาว
ดอยสอยมาลัยไปทางนู้น ดอยสอยดาวตรงไป ถอยครับ
สภาพรถ อันนี้เราไม่รู้ว่าจะไปดอยสอยดาวหรือดอยสอยมาลัยนะครับ เดี๋ยวหาคนถามกัน สวัสดีครับ ดอยสอยมาลัยกับดอยสอยดาวนี่ตรงไหนรถมันขึ้นไปได้อะครับ
ส่วนมากเขาจะไปเที่ยวดอยสอยดาวกันส่วนมากครับ
ครับที่เห็นเป็นภูเขาภูเขาอ่ะบอกครับ
ครับถูกต้องครับ
อ๋อขี่
สัญญาครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ครับเจ้าหน้าที่บอกว่าคนส่วนมากไปดอยสอยดาวไม่ใช่ไปดอยสอยมาลัยเหมือนที่เราตั้งมา <laughs> เหมือนที่เราตั้งใจมาแต่ว่าชื่อคลิปก็จะเป็นนอนบนรถดอยสอยมาลัยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ตั้งใจไอ้ส่วนมากผมว่าคนรู้จักที่นี้มากกว่าดอยสอยดาวอ่ะ โอเคไปเดินทางกันต่อ
อีกกี่กิโลเขาบอกไหม
ไม่ลืมถาม
<laughs> อีกแล้วครับท่าน โอ้โหอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นแอ่งน้ำแบบนั้นน่ะ
เอาไปได้อยู่
มันพ้นเหรอ
ฮะ ฝน ครับฝนตกนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเละไหม แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วเราต้องไปต่อนะครับ
เข้ามา วัวภูเขา เฮ้ย
เหนื่อยมากเลย
เป็นไงบ้างครับ
ครับสำหรับร่องตรงนี้นะครับเป็นร่องทั้งลึกทั้งชันก่อนที่จะขึ้นไปถึงยอดนะครับ อันนี้ก็เดินสำรวจลายก่อนตอนนี้ตอนแรกผมใช้4ไฮขึ้นนะครับแล้วมันขึ้นไม่ได้ก็เลยได้ถอยมาแล้วก็ใช้4โลขึ้นค่อยขึ้นได้นะครับรอบเดียวเลยครับ4โล
เป็นไงบ้างครับลูกพี่
เราขึ้นเนินนี้ไม่ได้ค่อยถอย
เอา ทำไมพูดว่าแบบนั้นเนาะ
ชุบ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ครับหลังจากล่องนั้นก็จะขึ้นมาถึงยอดดอยสอยดาวนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นถึงแล้ว
พอพอ
สภาพรถกว่าจะขึ้นมาถึง <laughs> อันนี้เรามาถึงเวลา 16.27 นะครับ ก็ประมาณ1ชั่วโมง50นะครับแต่ตอนขับขึ้นมานี่ฝนตกแบบ ฝนตกแล้วก็ล่มนะครับแต่ตอนนี้คือ <laughs> ดูพระเจ้า แดดจ้าจะเหลือเกิน <laughs> แล้วไอ้ รถเราไม่มีไฟชีตนะครับ โหถ้านั่งดีๆครับ <laughs> รถเราไม่มีไฟชีต อันนี้เดี๋ยวรออยู่ในรถสัก ให้มันล่มก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปหาหินมาหนุนล้อแล้วก็ จะเอาโต๊ะแคมปิ้งไปถ้าฝนเลิกตกนะจะเอาโต๊ะแคมปิ้งไปข้างหลัง นี่แหละแถวขี้วัวนี่แหละแถวนี้ขี้วัวเยอะ เยอะมากเลย แล้วก็ทำใหม่จะทำกับข้าวเย็นกินอยู่นี่นะครับสำหรับวันนี้จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยตาย แล้วเราก็มีอุปกรณ์ เข้าห้องน้ำนะครับนี่ <laughs> เนี่ยครับตรงเราขึ้นมา ก็อันนี้เป็น ถนนที่โหดที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยขี่ สภาพรถก็อย่างที่เห็นเลย ส่วนยางนะครับยางนี่เดิมติดรถเลยนะยางไอ้ดันลอป PT3A ไอ้ ตัวที่เป็น HT อ่ะติดรถขอบ20ก็เดิมๆก็มาได้ครับแต่ว่าจะ ไอ้เสียวๆยางแตกหน่อยเพราะว่า หินแต่ละก้อนนี่คือแหลมมาก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นครับสำหรับบรรยากาศตอนนี้ทั้งฝนทั้งร้อน สร้างเป็นไหมเนี่ย ฝั่งนู้นมันจะตีลังกาไหม น้ำรัง ยุบ โอ้โหโคตรหนัก
หนักอะไรนะ
ที่นอนเสร็จแล้ว นี่ที่นอนของเราวันนี้ เอาลำโพงมาแต่ว่าเอามาชาร์จแบตนะครับไม่ได้เปิด
ว่าเขาเจ็บมืออะตัวเองหั่นหมูให้หน่อยดิ มีดบ่เข้าเลยสุ เขาจะทำอะไรเขาจะเอาไข่เจียวมา
หั่นยังไง
หั่นทำลาบแบบตอนน้อยๆ
กดละ
ที่ตัดออก
ไม่ตัด
โดนเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่
ดีเหรอ
ใช่ เอา ให้เขากินใส่นี่หรอ
อืมฝาหม้อ
เต็งพูดเอาไปดิ เต็งแบ่งไปได้ไหม
ได้เอาอะไรแบ่ง ไม่มีผงชูรสกับ ไม่มีผงชูรสกับน้ำปลา ลาบมันต้อง เปรี้ยวๆเค็มๆ
ตอนนี้ หมอกปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ <laughs> แทบมองไม่เห็นเลย เนี่ยครับมองไม่เห็นข้างล่างเลย ถ้าจะกลับก็ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> กลับไม่ได้กลับไม่ได้ ตอนนี้หมอกจางลงไปแล้ว บรรยากาศดีมากเลยครับ หนาวมากตอนนี้ <laughs> มีเจ้าตัววัวมาด้วย โอ้โห เป็นฝูงเลย <laughs> น่ารักอย่าง มายืนมองอยู่ตั้งนานไม่กล้าเดินมา <laughs>
2,000 years later.
เช้าแล้ว ครับผมก็ตอนนี้ เวลา6:30นะครับ หมอก จะหนาๆแบบนี้เลย หนาวนะครับตอนนี้หนาวมาก เมื่อคืนก็หลับสบายนะครับ ตอนนี้เสียงลมอาจจะเยอะหน่อย อุ้ย ใครแต่งหน้า โอเคเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลุมใหม่ลึกๆเพราะว่าขามาไม่ได้ถ่าย หลุมที่ขึ้นยากๆที่ผมว่า โอเค
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เอามาทำไม
ทำไม ตอนที่จริง
ตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะครับแต่ว่าหมอกยังไม่มีท่าทีจะลดเลยน่าจะตอนสายๆนั่นแหละเราก็เลยตัดสินใจขับกลับนะครับแต่ก็น่าจะได้ขับเบาๆเพราะว่าดูจากสภาพแล้วมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย เนี่ยครับ อันนี้เป็นร่องที่ว่าขึ้นยากๆอ่ะมันเป็นเนินสลับ แต่ขาลงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เต็มไปถ่ายให้หน่อย เป็นไงบ้างพาเมียมาลำบาก
อากาศดีมาก ได้ยินเสียงน้ำตกไหม มันเป็นธารน้ำ
2 โมงเป๊ะๆ2 โมงเช้า เนี่ยครับห้องน้ำที่ลงไปถาม จะมีห้องน้ำลานกางเต็นท์อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อันนี้ขี่มาประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
40 นาทีก็40-50 นาทีแล้ว เพราะว่าเราจอดถ่ายรูปด้วย ค่อยมาถึงตรงนี้ โอเค ไปต่ออีก เกือบชั่วโมง <laughs> ไปสู้ๆจับดิ ถึงทางลงแล้ว โอ้โห ชั่วโมง 40-50 เหมือนเดิม อยู่บนเขาตลอด แต่ความรู้สึกเหมือนเร็วกว่าตอนขึ้น
เนอะ
นี่ไง มีหมาวิ่งนำหน้ารถด้วย น่ารักมากเลย สวัสดีครับ เส้นนี้ไปเชียงใหม่ได้ใช่ไหมครับ
เชียงใหม่อ้อมนะครับ มันจะไปต้องไปแม่ฮ่องสอนอ่ะเส้นแม่ฮ่องสอนแล้วก็เลี้ยวตีร่อง ถ้าจะไปเชียงใหม่ไปเข้าบ้านตากนี่ขึ้นง่ายกว่า
อ๋อใช่ไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ทางนี้อ้อมไกลเลยแล้วไอ้ก็ไกลมากจะไปถึงแม่เสลียงอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
แม่เสลียงแม่ฮ่องสอนแล้วก็ตีกลับเข้าเส้นไอ้นั่น
นี่ไปสายพิษโลกนี้นะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ